สวัสดีค่ะทุกคนตั้งเซตผลิตภัณฑ์ขนาดนี้เราจะไปพูดถึงแบรนด์อื่นไม่ได้เลยนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์เอเวียกันค่ะเอเวียนะคะเป็นแบรนด์ที่ผลิตออกมาทั้งกันแดดแป้งแล้วก็เซรั่มค่ะซึ่งเซรั่มเป็นตัวที่ใหม่จะพูดวันนี้เป็นตัวที่เลิฟมากเพราะว่าแบบแก้ปัญหาผิวทุกปัญหาในโลกนี้ให้เราได้ ปัญหาผิวที่จะพูดถึงนะคะในวัยที่เลย30กลางขึ้นไปจะหลักสี่อยู่แล้วอย่างใหม่นี่ก็คือช่วยในเรื่องอชะลอเรื่องริ้วรอยนะคะทําให้ผิวเต่งเติมลดรอยจุดด่างดำรอยคล้ำต่างๆแล้วก็ทำแบบยกกระชับได้วยอยากจะขอมาย้ำสรรพคุณ AV Alpha Youth Booster Serum กันอีกทีค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มใสค่ะไม่มีสีไม่มีกลิ่นน้ําหอมนะคะแล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยในการลดริ้วรอยเติมเต็มริ้วรอยให้สารความชุ่มชื้นฟื้นฟูนปัญหาผิวอย่างเห็นผลได้ชัดเจนค่ะทําให้ผิวดูกระจ่างใสย,ยังดูเด็กและอ่อนเยาว์ตามชื่อเลยค่ะยูสบูสเตอร์ค่ะสัง่งทานะคะเจ้าตัวเซรัม่มตัวนี้ซึมซาบเร็วมากโคสอพกันไปเลยค่ะบอกแล้วว่าของดีจริง สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสั่งซื้อแบรนด์เอเวียนะคะ mm hmm. ก็ติดตามตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะลองดูได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มกันแดดหรือว่าแป้งค่ะเอเวียมีครบค่ะ